ฮัลโหลสวัสดีครับผมอยู่กับเต้ยรังสิมันต์นะครับผม สวัสดีพี่น้องป้องไปสุภูสุคนนะครับผมวันนี้อยู่ไหนนะครับผมอยู่ที่เดิมครับ อันนี้อยู่ปั๊มนะครับผม วันนี้มาทำอะไรนะครับวันนี้ไม่ได้ทำอะไรนะ <laughs> อันมา อยู่บ้านนะครับผมเฝ้าปั๊มแล้วก็ ขายทุเรียนด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้เอื้อยกำลังแกะนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งนะครับพี่น้องตอนนี้ขอคุยกับพี่น้องก่อนนะครับตอนนี้อยู่ที่บ้านนะครับผม บรรยากาศพี่น้องเบิ่งเนี่ย ครึมครึม ครึมครึมก็ยังฝนสิตกเนี่ยแหละ นะครับผม เดี๋ยวนี้คุณพ่ออยู่ด้วยนะครับอันนี้รถของคุณพ่อนะครับ บ่ได้ไปไสมื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิลงหน้าลงให้ลงหน้านะครับแต่ว่าแดดโอ้แดดว่าซั่นห่ม มันฝนตกนะครับมันก็เลยลงบ่ได้ ตอนนี้อยู่ประเทศบัวขาวนะประเทศบัวขาวก็มา ไปไหนไม่ได้ครับผมช่วงนี้นะครับฝนตกพี่น้องนะครับ ก็จะได้นอนเล่นอยู่นี่แหละแกะตัวหลอกตัวเลี่ยนเล่นไปนะครับผม แต่ตอนนี้พี่กำลังไปเอาทุเรียนอยู่นะครับอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับผม พี่ผู้หนึ่งนะครับแล้วก็สิมีพี่เจนแกะทุเรียนถ่าอยู่นี่ สิมาเป็นพ่อค้าทุเรียนแล้วล่าสุดนะครับผม แกะเล่นไปพี่น้องนะครับผมแต่อยู่นี่โลละ130 บาทนะครับผมผู้ใดสนใจก็ติดต่อทางเฟซเลยนะครับคุณพี่น้อง ผมมาแกะทุเรียนอันนี้มีคนมาซื้อด้วยนะครับประมาณ2 คันรถ มอเตอร์ไซค์ <laughs> 2 คันรถมอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวให้เบิ่ง เดี๋ยว คุณพ่อ ยัง ฮะ โอ้มันถ่ายคลิปมาซื้อ นั่งเบิ่งโทรทัศน์อยู่ <laughs> เฮ้ยเบิ่งทุเรียนก่อนครับผม อันนี้เป็นทุเรียนนะครับผม นี่ทุเรียนนะครับ แกะใหม่ๆสดๆนะครับผมพี่น้องแกะใหม่แกะใหม่แกะนัวนะครับผม โลละ130 บาทนะครับผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องนะครับผม ทุเรียนนี้ไปรับมาแต่จันทบุรีนะครับผม แล้วตอนนี้ ฝนไก่สีมาแล้วพี่น้องนะครับ จะสีย่างเข้าไปยังไงเดี๋ยว ลูกค้ากำลังวนดูกันอยู่ตอนนี้คือแบบว่ากำลังแบบว่า เรียกดูนะครับเขาพออยู่นี่แกะสดๆเลยนะครับผมให้พี่น้องมาเลือกเอาแล้วก็แกะเอาเลือกปุ๊บแล้วก็แกะให้เลยจังซี่นะ คืมแห้งมานี่พี่น้องคืมคักคืมเนี่ย แล้วว่าผู้ใดสนใจนะครับผมพี่น้องรับส่งนะครับในบัวขาวนะครับ ส่งในบัวขาวเลยพี่น้อง ถ้าไกลก็หันกับมาเอาเองเด้อ ถ้าไกลก็ แม่นว่าถ้าไกลก็มาเอาเองนะครับผม นู่น เรื่องอุตสาหจะเข้า <laughs> เดี๋ยวพาไปดูนะครับผม ไหนนะพี่น้อง อันนี้เป็นทุเรียนนะครับผม
โอ้หาอีกทางคุณแพ่งโคคาบอกของเงี้ย
นี่คนแกะ
โอ้นี่แล้วเพิ่ง
เลยสนใจนะครับ อันนี้แกะกับมือนะครับมีคุณแม่ก่อนนี่แกะด้วย เดี๋ยวจะมาอีกล็อตหนึ่งพี่น้องมาอีกล็อตหนึ่งนะครับผม แกะเองนะครับผม ไม่สนใจ โลละ130 บาทนะครับ นี่ลูกค้า <laughs> นะพี่น้อง ครับผม เมื่อกี้ได้เห็นไปแล้วนะครับผม ทุเรียนนะครับแกะเองพี่น้องโลละ130 บาทนะครับผม จะมีพี่สาวกับ คุณแม่นะครับแกะทุเรียนด้วยพี่น้อง สไลด์ เขามาเอาอยู่ปั๊มเลยนะครับผมจะได้แบบสดๆไปเลยไปเลือกเอาเพราะ มาเลือกเป็นลูกเอานะครับพี่น้อง จะมีไม่เยอะนะครับผมมีบ่หลายพี่น้องมีบ่หลาย บ่ได้มาท่านก็ได้กิน <laughs> ฝนตกล่ะ <laughs> ฝนตกแล้วพี่น้อง พูดอยู่นี่ฝนตกดีตอนนี้ฝนตก3 วันแล้วนะครับ ปั๊มน้ำมันไม่ได้เติมหรอกมัน ฝนตกซะก่อน เลยสนใจนะครับผมพ่อค้าขายทุเรียนนะครับผม หรือเสียผมแกะให้ก็ได้นะครับ <laughs> แกะถ้าผมแกะสิเลได้จักหน่อยเด้ นี่ว่าถ้าผมแกะมันสิเลได้จักหน่อย เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศเลยนะครับผมพี่น้องไม่ได้ไปไสบ่ได้ดอกพี่น้องฝนมันตกนะครับผม คลิปนี้อาจจะเสียงเบาหน่อยนะครับ ว่าสิไปหาไอ้นิ้งอยู่จากวันศุกร์จะถึงนี้นะครับว่าจะเข้าบ้านพักอยู่ ว่าสิได้เขายอก็ยังฝนช่วงนี้ฝนมาดู แต่มันมาตกอย่าง <laughs> แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับผู้ใดสนใจทุเรียนนะครับจากจันทบุรีนะครับผมน่าจะเป็นของ เป็นโลไปรับออกมานะครับผมก็คือ ค้าขายย่ำโควิดพี่น้องนะครับ ก็ให้พี่ไปรับมา ตอนแต่โปรโมทซื่อๆเลยก็ขายอยู่เทวานนี่แหละไม่ได้ไปใส่นะครับผมก็ราคาไม่แพงนะครับผมผู้ใดอยากกินนะครับ นี่แหละพี่น้องช่วงโควิดก็สิได้เฮ็ดหยัง ก็สิมีแต่เฝ้าปั๊มแล้วก็ ขายทุเรียนอยู่บ้านนะครับผม ไปใช้บ่ได้ช่วงนี้ นอนเว้นสะเถิด อ๋อแล้วก็อย่าลืมนะครับผมฝากติดตามเพลงใหม่ของคุณพ่อด้วยนะครับผม เพลงชื่อเพลงว่าอัน จากใจพี่นิดนะครับที่ผมลงให้ฟังแล้วนะครับพี่น้อง อันม่วนหรือบ่ม่วนจังไดก็ติชมเข้ามาได้นะครับผมแต่ว่าสิมีอีกเพลงหนึ่งผมบ่ทันได้ลงตอนนี้ผมเฮ็ดหน้าปกอยู่ อีกจัก 2-3 มื้อพุ่นล่ะจั่งสิได้อันเฮ็ดเป็นเพลงมาให้พี่น้องได้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็คือ ลงทิ้งช่วงแหน่หน่อย แล้วก็สิว่าลงเพลงหลายโพดนะครับ มันก็สิได้เป็นจังหวะเป็นจังหวะไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อซะก่อน <laughs> นะครับผม ครับผมตอนนี้ก็เข้ามาในห้องแล้วนะครับผมก็ตอนนี้ข้างนอก <laughs> ฝนตกนะครับผมก็ขออนุญาตพี่น้องเข้ามา ข้างในนะครับผมก็ได้ปิดคลิปนั่งเว้า นัวเว้าหัวนำกันนะครับผมแต่มีคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับผมคือตอนนี้แบบว่า สอบไปเฮ็ดคลิปข้างนอกมันก็เฮ็ดบ่ได้นะเพราะนี่ฝนมันตกแล้วนะครับตกแห้ง นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมทุเรียนนะครับผม ของพี่เองนะครับเราไปเอาไปรับมา แต่อันจันทบุรีนะครับตอนนี้ก็จะมาอีกล็อตหนึ่งนะครับก็คือ ล็อตนี้ไก่ซีเบิร์ดแล้ว ที่พี่สาวเราแกะอยู่ครับตอนนี้คือไก่ซีเบิร์ดแล้วนะครับ ก็รออีกประมาณ น่าจะมาหอนมานี่ประมาณแรงๆนะครับผมจากจันทบุรีนะครับ ไปเหมามา จะได้เป็นพ่อค้าขายทุเรียนเลยบาทเนี่ย สนใจนะครับผมในบัวขาวนะครับผมกุชินารายณ์นะครับ มารับได้หรือว่ามารับที่ปั๊มน้ำมันสาธิตทองจันทร์นะครับหรือแบบว่า อยากให้ไปส่งอยู่ในบัวขาวหรือจังไหนกับทักมากันแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปส่งให้ก็ได้ <laughs> เรียนพ่อค้าแล้ว แกะสดๆนะครับผม จะมีโลละ130 บาทนะครับผม กะสิบ่ได้แพงแห้งพี่น้องเด้อ เอากำไร5 บาท10 บาทนะครับผม ตามลูกตามที่ว่าทุเรียนงามหรือบ่งามนะครับก็แล้วแต่ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้พี่น้องมาเลือกเอาดีกว่า มาเลือกเอาแล้วก็มาเคาะเอามันจังสิงามแบบว่า แต่เพื่อน จังสิแบบถูกใจคนซื้อนะครับผมถูกใจคนซื้อแล้วก็ถูกใจคนขายด้วยนะครับผมมันจังสิบ่ได้ว่า เป็นการเอาเปรียบกันเนาะให้พี่น้องมาเบิ่งเอาว่ามาเคาะเบิ่งเอาเลยว่าลูกนี้ มักลูกนี้เด้ออย่างประมาณนี้ก็สิได้ นี่นะครับ จะได้เปลี่ยนเป็นพ่อค้าขายทุเรียนแล้วอันนี้ แต่ว่าเดี๋ยววันศุกร์ที่จะถึงนี้นะน่าจะได้เข้าบ้านพักอยู่นะครับเดี๋ยวรอก่อนนะครับจะไปหาไอ้หนิง มันจะได้ไลฟ์สด ปกติแกไลฟ์สดวันเสาร์นะครับผมแต่ว่าถามว่าเป็นยังขึ้นไปได้เพราะ ผม อันมีรถส่วนตัวนะครับบ่ได้นั่งรถสองไอ้ รถเพื่อน บ่ได้นั่งรถทัวร์หรือว่ารถตู้นะครับหรือว่าเป็นคนหมู่มากแต่ว่าไปผู้เดียว นั่งไปนะมันก็บ่ได้ เพื่อน บ่ได้ คุกคีนะครับผมคือไปผู้เดียวเลยนะครับแต่สิบ่ได้แบบ ช่วงนี้มันเดินทางยากด้วยครับมันมีโควิด-19 นะครับผมจะได้กับฝากพี่น้องนะครับผมก็คือเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเพราะตกช่วงนี้มันแบบว่ากระทบทุกอย่างกระทบหลายๆฝ่ายนะครับผมคือ งานหลอกงานล่ำหรือแบบว่าเป็นงาน นักแสดงมันสิไปบ่ได้นะพี่น้องมัน เพื่อนอย่าง พักยาวๆนะครับผมแล้วขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผมสู้ต่อไปเด้อพี่น้องนะครับผม บอกเจ้าของนำแหละความหมาย <laughs> ให้เจ้าของสู้นำนะครับผมแต่ได้ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวสิไปแกะทุเรียนแล้วนะครับ ไปแล้วพี่น้องครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามด้วยนะครับผมไปแล้วพี่น้องสวัสดีครับ